สวัสดีค่ะทุกคนมันมาแล้วใช่ไหม แล้ว เออ มัน คัดลอกก่อนถ้าไว้ Facebook เกิดอะไรขึ้นทำไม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 มันช้าจัง ทำไมมันช้าจังอะ ฮัลโหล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 มันมืดเนาะ ทำไงมันสว่างวะ เอ๊ะเย่เอ๊ะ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  ก็สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนีมาใน YouTube เพราะว่าเฟซแม่งเป็นอะไรวะ เฟซเป็นอะไร ฉันยังเข้าเพจตัวเองไม่ได้เลยทุกคน มันเป็นไรอ่ะ ก็
ใช่เจ้าค่ะที่ลูกเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำแต่ที่มิใช่เพราะว่า ลูกนอนไม่หลับเจ้าค่ะ มัวแต่กังวลใจว่าจะทำสำรับใดมาถวายพระท่านดี กว่าจะนอนหลับก็เกือบรุ่งสาง เลยเตรียมสำรับไม่ทันนะเจ้าค่ะ
ตอนนี้ก็คือแบบ โอ้แม่งโพสยังไม่ได้เลย Facebook เป็นอะไรฮะ มันมืดใช่ไหม โอเคช่างแม่งแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปย้อนหลังเอา เนาะ ก็วันนี้จะมา spoil ค่ะทุกคน มา spoil คลิป One Month Challenge นี่เห็นไหม เขินหน้าตัวเองมากคุณพี่ อันนี้คือตอนซ้อมร้อง เอาไปใส่ เอาไปร้องตอนเต้น แบบดูนะ โห โทษเอ้ยคอมมันอะไรมันจะกากปานนี้วะ ไม่ได้หรอคุณพี่มันหนักไปเหรอ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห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  อะไรประมาณ อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวขอ โหลดคลิปจาก Drive ก่อนนะคะทุกคน จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย <laughs> จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยคุณพี่ คุณอัปโหลดวันนี้ มันมืดใช่ไหมเพราะนั้นเดี๋ยวขอย้ายมุมก่อนโอ้ยมันจะติดอะไรแบบเงี้ยห่วย ย้าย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 เดี๋ยวบินเดี๋ยวบินคุณพี่
แม่ดวงแก้วล่ะขอรับ
เนี่ยมันเป็นอะไร ฉันเข้าเพจไม่ได้แล้วคุณพี่
คืนกลับ
บัฟเฟอร์
สวัสดีค่ะคุณแม่ แม่ชวนให้มาทำบุญหาใช่จะประกวดประชัน
แย่จัง
ที่นั่นที่ใดหรือนะ ย้ายส่งที่เรือขี้เหร่ออกจากเรือนไปนะลูกหากเจอพิเรศเข้า
ก็ เออทำไมมัน อะไรมันระช้าปานนั้นวะ
เห็นแม่ดวงแก้วหันมาทาง
ไลฟ์กระตุกค่ะทุกคน ชิบหายแล้ว <laughs> อุ้ม
เช่นนั้นกระผมขอตัวก่อนนะครับ
ฉันจะทำยังไงดีหรือว่ามันเป็นเพราะเน็ตอะ มันไม่น่าจะเป็นเพราะเน็ตแล้วทำไมมันช้า อย่างวะ ทำไงดีอะทำไงดี
ฉันว่า
เราต้องทำยังไงดี
ไหว้พระเถอะจ้ะ
ก็ เดี๋ยวขอแชร์กัน
ตักบาตรหรือว่าถวายเพลกันล่ะ ของหวาน
โอ้ยอะไรมันจะช้าปานนี้
และของคาว คงจะน่าอยู่
เออเรื่อง not found เกิดอะไรขึ้น ถ้างั้นเดี๋ยวขอหยุด stream ก่อนแล้วกันนะคะทุกคน
ถูกตบจะไม่เจ็บเท่าน้ำคำ